นี้ขอรีวิวเรื่องนี้ก่อนกลมกิ๊กมาร์เก็ต
กลมกิ๊กมาร์เก็ต
อ่ะ
กลมกิ๊กมาร์เก็ต
อุ้ยของใครอ่ะ
แม่บังออน
แม่บังออนคือใครอ่ะ
แม่บังออนแม่บัง
พริกพริกอะไรนะขออ่านหน่อย
พริกแซบแม่บังออน
พริกแซ่บแม่บังออนอันนี้
พริกแซ่บแม่บังออน
แม่ แม่บังออนคือแม่ข้าพเจ้าเองนะครับ
น้ำพริกปลาแห้ง homemade
ใช่ค่ะ
พาม
อันนี้นะแม่บังออนก็ทำเป็นน้ำพริกมันคืออะไรเปาอธิบายลูก
มันคือเป็นคล้ายๆน้ำพริกน้ำย้อยทางภาคเหนือนะแต่ว่าเราเอามาแบบว่าปรับปรุงสูตรใส่ปลาแห้งเข้าไปค่ะ
อือฮึ
ปลาแห้งนี่ได้มาจากไหน
ปลาแห้งได้มาจากบ่อสุพรรณ
อ๋อ
แม่บอกว่าเหน่อทุกตัว
<laughs> เป็นปลาแห้ง
ปลาแห้ง
คือที่สุพรรณเนี่ยเขามีบ่อเลี้ยงปลาถูกป่ะ
มีปลาเยอะ
เดี๋ยว
มีบ่อเลี้ยงปลาปลาเยอะเห็นไหมเขาจะมีไอ้บึงฉวากอะไรเงี้ยแปลว่าที่สุพรรณเนี่ยเขามีปลาเยอะ
ใช่ค่ะ อ่า ใช่
แล้วมีปลาหลายชนิด
อือฮึ อือฮึ
อืม
ใช่ไหมที่เป็นปลาน้ำจืด
ค่ะ
อือฮึ
ที่นั่นเขาจะมีปลาแห้งขายเยอะ
ปลาแห้งก็เราก็ทำกันเองแหละเพราะว่าบ้านๆนะเนาะ
ทำเองเลยปลาแห้ง
แล้วเอาขึ้นมาแม่เขาจะคุยก่อน
ตักเอง
ไปไหนมา ไปเนอะ หมาเนี้ย
ได้มึง
อ่า
มึง
ใช่แล้ว
โผ กวนตีนโผ
ปลา
ไอ้
มึงล้อกู
คือแบบว่าในพริกแซ่บแม่บังออนเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าเป็นพริกแบบกรอบๆมีหอมกระเทียมนะคะแล้วก็มีแบบปลาแห้งอยู่ในนี้รวมกัน
อือฮึ ชิมได้ไหม
อะไร ชิมได้มีช้อนไหมจ๊ะ
ไม่มีอยู่ไม่ข้างหลัง
มีจ้ะ
นี่
จริงๆ
กินกับอะไรก็อร่อยกินกับข้าวเปล่าๆก็อร่อยนะคะ
อันนี้แม่ผัดเองเลยใช่ไหม
แม่ผัดเอง ต้องบอกไว้ก่อนนะคะค่อยๆสั่งกันนะอย่าสั่งแบบทีละเยอะๆนะคะ
ก็ขออันนี้ได้ไหม
เดี๋ยวเอานี่คือแม่ผัดเอง
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย แม่ผัดเอง
เอาออกมาเลยลูกเอาออกมาเลย
ก็กินจากนี้เลยได้ปะ
ได้เลยได้ได้ได้ ของเราเอง
เอาของเรา
ดูนะดูนะดูนะนี่ไว้
ได้ ค่ะผม
นี่นี่นี่
นี
คุณระวังเผ็ด่นะ
พอระวังนะจ๊ะ
นี่ นี่
อื
นี่
ม
นี่ไม่ใช่ภาพ slow motion ระวังหกอยู่ มันมีปลา
มันกรอบ
หอม
กรอบใช่ไหมมีปลากรอบมีกุ้งแห้งไหมลูกมีไหม
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะมีปลาล้วน
ไม่มีเป็นปลากรอบ แล้วก็ที่เป็น
มีปลามีหอมแดงมีกระเทียมใช่ไหมที่นะแล้วก็มี
ใช่แล้วก็มี
ใบมะกรูดทอดด้วย
ใช่
กิน
สมุนไพร
อันนี้ก็ธรรมดาแล้วแม่แนะนำว่าให้กินคลุกกับข้าว
คลุกกับข้าวหรือว่าเอาไปใส่ในก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยอร่อย
อืม
โอเคแต่วันนี้ผมจะลองเพียวๆเลยของแม่บังออ้นว่ารสชาติเป็นอย่างไรหุ่นน้ำลายพุ่งมาก
อุ ย
มันหอมมากนะ
โอ้โหนี่ฟังเสียงกรอบๆอ
ฮะได้ยินืไหม
ม
ขอลองบ้างได้ไหม
อดีอดีอดี เฮ้ยชอบสมุนไพรอ่ะ
ใช่ก็ชอบแบบสมุนไพรเยอะหน่อย
ใส่กัญชาซะหน่อยนะ
<laughs> สมุนไพรไทย
สมุนไพร
อืม
นี
กรอบมาก่
อยู่ได้นานด้วยเก็บได้นานด้วย
เฮ้ยอร่อยหวานหวานนิดๆด้วยนะ
โอเคแม่ทำขายใช่ไหมไม่ได้ทำแจก
ใช่ แม่ทำขายค่ะตอนนี้เพราะว่าลูกๆเอาไปแจกหมดแล้ว
อ๋อ
แจกคนรู้จักก็อร่อย
โอเค สั่งที่ไหน
สั่งที่ไลน์นะคะนี่เลยด้านล่างนะจ๊ะ
เดี๋ยวขึ้นให้
มาขึ้น
ขึ้นมาว่าอดิศร นะครับ
นี่นะน้ำพริกแม่บังออนติดต่อทางไลน์
ค่ะ
อดิศรนะครับ ADISORN
ค่ะ
NAKUB อดิศรนะครับอดิศรคือพี่ชายพี่สอน
พี่ชายตัวเอง
ของเปาเขาเนี่ย
ใช่
นะติดต่อทางไลน์แล้วก็จะซื้อราคาเท่าไหร่เนี่ยกระปุกละ
ราคากระปุกละ75 บาทนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่น4กระปุก280
โอเค
บาทยังไม่รวมค่าจัดส่งนะจ๊ะ
พอเขาส่งจากสุพรรณแม่เขานี่แม่เขาผัดเองเลยนะ
ผัดเองพ่อเป็นคนแพ็คนะคะพี่เป็นคนรับลาย
แล้วก็แม่บอกว่าอย่าสั่งเยอะทำไม
อย่าสั่งเยอะผัดไม่ทัน
เออ
<laughs> ผัดได้ทีละ 18กระปุก
แม่บางออนเนี่ย
ใช่เพราะแม่บอกว่าโอ้โหมันผัดทีนึงน้ำหูน้ำตาไหลหมด
เผ็ดอย่างเงี้ยเอาผัดพริกไง
มันเผ็ดด้วยแล้วก็ทอดนู่นเนี่ยมัน
ผัดพริกด้วยอะไรอย่างนี้
เฮ้ยอร่อยจริง
คือทำเองทุกขั้นตอนตักปลาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะสั่งกันได้
ยาก
ลายด้านล่างเลยนะคะ
ข้อแรกเลยพ่อต้องไป
<laughs> เวียงแห
เวียงแหก่อนด้วย
ไม่จริงๆแล้ว จริงๆถ้าคนสั่งเยอะก็
ค่ะ
ให้สั่งล่วงหน้าใช้เวลารอหน่อย
ใช่อันนี้จะรับเป็นออเดอร์ค่ะพ่อ
ผมคิดว่าอย่างนี้สมมุติว่าใครจะสั่ง
ค่ะ
มากกว่า10กระปุกสั่งได้ที่กี่กระปุก
ก็แล้วแต่ได้หมด
แล้วแต่เลยครับ
สมมติว่าสั่ง10กระปุก
เลย ค่ะ
พี่สอนก็ตอบไปหน่อยว่าโอเคได้แต่ขอเวลานิดนึงเดี๋ยวจะไปส่งให้อะไรก็ว่าไป
ค่ะ
นึกออกไหมแต่ว่าแม่เขาฝากมาบอกว่าช่วงนี้ ส่งไลน์ไป
ค่ะ
พี่สอนมันจะนานๆตอบทีหนึ่ง เพราะพี่สอนไม่ว่างไปปลูกมะม่วงอยู่
คือเป็นบ้านเกษตรกร
<laughs>
<laughs> ทำหลายอย่างตอนนี้ปลูกกล้วยปลูกมะม่วงแล้วก็ทำน้ำพริกอันนี้นะคะก็สั่งออเดอร์ไปได้นะคะ
คุณพรณภาพีเคบอกส่งสเปนไหมคะ
โอ้โห
ส่งสเปนไหมคะ
ทำไงดีคะ
คงไม่ต้องตอบนะ คงไม่ต้องตอบพรณภา
ส่งในไทยให้ได้ก่อน
มันส่งไม่ได้ส่งในไทยให้ได้ก่อน นะอันนี้ทำไมไม่ทำ เลยอะไรวะ
อะไร ASMR
ทำไมไม่ทำ ASM
ASMR เลยอ๋อก็ในเมื่อกี้นี่ไงที่เคี้ยวให้ฟัง
คืออะไรวะ
อ๋อมักบังเหรอ
ASMR
อืม
เลย
อ๋อ
ครับ
ที่เคี้ยว
ได้ได้ได้
ให้
เอา
ได้
ฟังเมื่อกี้
อาหารของร้านมากินโชว์แล้วเอาลง YouTube โฆษณาแบบเนียนๆใช่ใช่
อ๋อ เดี๋ยวจะกินให้ดูความกรอบ ASMR ใช่ไหม
คืออะไรวะ นี่ไอ้น็อตเนี่ยน็อตเป็นคนเขียนเข้ามา
ASMR ก็คือแบบว่ากินกรอบๆเลย
อ๋อ
เฮ้ยแต่อร่อยดีนะกินเปล่าๆยังได้เลย
เนี่ย เดี๋ยวจะทำเสียงให้ดูกรอบกรอบ
โอ้โหคุณบังออนน้ำตาไหลเลย <laughs> กรอบมาก
ระยองส่งไหมคะ
ระยองส่งจ้าส่งทั่วไทยครับ
ระยองส่งได้ระยองส่งได้ แต่
ส่งเคอรี่เนี่ยแหละ
ร้านกลมกิ๊กเปิดปิดกี่โมงครับ
10 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งนะคะ2 ทุ่ม
สองทุ่มครับ เออ สองทุ่มครับแต่ว่าครัวปิดสองทุ่มครึ่งครับผม
เฮ้ยวันนี้เราเลยเวลาแล้วเนี่ยเรายังเหลืออีกหลายเรื่องที่เตรียมมาเมาส์เดี๋ยวไม่ได้เมาส์กันเดี๋ยวเก็บไว้ข้างหน้าแล้วกัน
ครั้งหน้าครั้งหน้า
นะอย่าลืมติดตามกันนะเราสามคนจะมานั่งคุยกันไลฟ์เป็นเพื่อนทุกๆคน
ได้ครับ อือฮึ
ค่ะ
ตกลงเรามาทุกวันพฤหัสแล้วใช่ไหม
ครับ
ค่ะทุกวันพฤหัส
เวลานี้ ประมาณ สองทุ่มครึ่ง เนี่ย
ได้เลยเพราะว่าวันนี้โอ้โหคนบอกว่าเมื่อกี้บอกว่าดูในรถด้วยรถกำลังติดเลยแล้วก็ดูเพลินๆไป
ใช่ใช่ รถติดแล้วค่อยดูนะถ้ารถวิ่งอย่าไปดู เพราะมันจะส่ายช่วงขำอ่ะนึกออกป่ะมัน
<laughs> อันตราย
แล้วบางคนขำแล้วแบบกระทืบเท้าอ่ะ
โอ้โห
กระทืบรถมันจะตึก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 
<laughs> ขนาดนั้นเลย
ฮาอะไรขนาดนั้นบ้าจริงเชียวโอเคนะวันนี้เจอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่วันพฤหัสหน้าใช่ไหม
ได้ ได้จ้ะ
อือฮึพฤหัสหน้าฮะ
วันพฤหัสหน้านะ สองทุ่มครึ่ง นะฮะแล้วเจอกันวันนี้ลาไปก่อนนะครับทั้ง3คน
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ